EP 2611 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 26 มิถุนายน 2566 ข้อหารือ มหาวิทยาลัยเป็นนิติบุคคล มีฐานะเป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐ เป็นผู้ให้บริการทางวิชาการ ดำเนินการจัดสอบแข่งขันแก่หน่วยงานภาครัฐหลายแห่ง จึงหารือว่า กรณีมหาวิทยาลัยเป็นผู้รับจ้างและทำสัญญาจ้างกับหน่วยงานของรัฐ จะได้รับยกเว้นอากรแสตมป์สำหรับสัญญาจ้างดังกล่าวหรือไม่แนววินิจฉัย กรณีมหาวิทยาลัยได้ทำสัญญารับจ้างให้บริการดังกล่าว เป็นการรับทำงานให้โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ซึ่งเข้าลักษณะเป็นสัญญาจ้างทำของตามลักษณะแห่งตราสาร 4 จ้างทำของแห่งบัญชีอัตราอากรแสตมป์แต่เนื่องจากมหาวิทยาลัยเป็นนิติบุคคลที่มีฐานะเป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐ และเป็นองค์การของรัฐบาลตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งกิจการของรัฐตามมาตรา 2 แห่งประมวลรัษฎากร ดังนั้น หากการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยดังกล่าวมิได้ใช้ทุนหรือทุนหมุนเวียน เพื่อประกอบการพาณิชย์ มหาวิทยาลัยจะได้รับยกเว้นอากรแสตมป์สำหรับสัญญาจ้างทำของดังกล่าว ตามมาตรา 121 แห่งประมวลรัษฎากร